นะคะประวัติศาสตร์นะคะหนึ่งครั้งนะคะที่เราได้ยืน ที่หน้าเวทีแห่งนี้หนึ่งครั้งที่ บางคนอาจจะเป็น โอกาสคือถือว่าหน้าเวทีใหญ่สุดแล้วนะคะ เดี๋ยวจัดความเรียบร้อยเพื่อให้ภาพนั้นออกมาได้สวยงามที่สุดนักเรียนจะเห็นว่าคุณครูทุกท่าน คณะผู้บริหารทุกท่านนะคะ ให้ความสำคัญทุกรายละเอียดในงานวันนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเราจง ภูมิใจ ที่ ทุกคนนะคะ ให้ความ สำคัญนะคะในวันสำเร็จของเรา เพราะว่าเราถ่ายภาพ เป็นนาทีแห่งความประทับใจแล้ว ถ้า ภาพออกมาไม่สวยเราไม่สามารถที่จะเรียกมาถ่ายใหม่แบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นนะคะก็ขอให้ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ม.6 ของเราหน่อยลูก เราเห็นตัวอย่างจากรุ่นที่แล้วนะคะเชื่อว่าน้องๆม.3 หลายคนก็คงจะมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำความฝันนะคะ ให้สำเร็จนะคะ ปลายทางนั้นก็สำคัญเช่นเดียวกันระหว่างทางก็ยิ่งสำคัญนะคะทำให้เราได้เรียนรู้นะคะและคิดแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นตลอดระยะของการเดินทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในชีวิต เดี๋ยวสักครู่บันทึกภาพ ที่ม.6 แล้วก็คณะครูหน้าเวทีแล้วเป็นภาพที่2จะเป็นภาพมุม ที่ถ่ายลงมาจากหน้าเวทีลงด้านล่างนะคะ คุณครูกับหลังหันค่ะเดี๋ยวเราสัญญาณจากคุณครูบินดานะคะ นักเรียนที่นั่งด้านล่างแล้วลูกตั้งประกาศนียบัตรขึ้นสำคัญมากคือดูเปลือกหัวกับเปลือกท้ายของประกาศนียบัตรด้วยนะคะ บางคนตั้งแล้วแต่ว่ากลับหลังก็มีนะคะ นักเรียนม.6 กลับหลังหัน ต้องมีปฏิภาณไหวพริบลูก